สวัสดีครับมันจะมารีวิวแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มที่ทางบริษัทเตรียมส่งให้โรงงานผลิตน้ำเป็นน้ำชาเขียวนะครับ เป็นชาเขียวยี่ห้อดังที่ตำบลแสลงพันธ์อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับสำหรับปั๊มชุดนี้จะนำไปใช้ฉีดน้ำล้างแผงโซลาร์เซลล์นะครับในชุดนี้จะประกอบด้วยปั๊มน้ำยี่ห้อ Grundfos รุ่น CM10-4 ขนาด 3 กิโลวัตต์ 4 แรงม้า ไฟฟ้า 380 โวลต์ทำแรงดันสูงสุดได้ที่ 6.3 บาร์ สูบน้ำสูงสุดได้ที่ 250 ลิตรต่อนาทีต่อตัวนะครับ เป็นแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มแบบปั๊มคู่นะครับ มีปั๊ม 2 ตัวสลับและช่วยกันทำงานนะครับ ถ้าทำงานพร้อมกัน 2 ตัวก็จะได้น้ำ 500 ลิตรต่อนาทีนะครับ ประกอบกับถังแรงดันขนาด 200 ลิตร ยี่ห้อไฮโดรไลน์ ตู้ควบคุมเป็นแบบกันน้ำ2ชั้นมีกระจก สามารถเลือกใช้งานได้ทั้งแบบออโต้และ manual มีฟังก์ชันการตัดน้ำต่ำกว่าระดับที่ถังดูดนะครับ low level ใช้ชุดอิเล็กโทรดในการควบคุมนะครับ Pressure Switch ยี่ห้อ Danfoss สำหรับ Pressure Switch จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ด้านซ้ายเรียก Pressure Switch หลัก ส่วนด้านขวาเรียก Pressure Switch เสริม Pressure Switch หลักจะตั้งให้ปั๊มเริ่มทำงานที่ 4.5 บาร์ และหยุดการทำงานที่ 5.5 บาร์ ส่วน Pressure Switch เสริมจะตั้งให้ปั๊มเริ่มทำงานที่ 3.5 บาร์ และหยุดการทำงานที่ 4.5 บาร์ ตรงนี้เป็น Pressure Gauge นะครับ ตัววัดแรงดันยี่ห้อ Silvertech เป็นเกจแบบน้ำมันนะครับ มีท่อร่วมทางจ่ายขนาด 2 นิ้วครึ่ง เป็นท่อสแตนเลสเกรด304 นะครับ มีท่อร่วมทางดูดขนาด 2 นิ้วครึ่งเช่นกันนะครับ เป็นท่อสแตนเลสเกรด304 ประตูน้ำยี่ห้อคิตาซาวะ เช็ควาล์วยี่ห้อยูโรสต็อปมีวาล์วเดนน้ำใต้ถังขนาด 1 นิ้ว แท่นฐานเป็นเหล็กรางขนาด 3 นิ้ว พร้อมยกสูง 10 เซนเพื่อความสวยงาม และลดการเกิดสนิมของฐานรองปั๊มสำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มที่เป็นท่อทางดูดทางจ่าย ท่อร่วมทางดูดทางจ่ายเป็นสแตนเลสเกรด 304 แบบนี้นะครับ งานคุณภาพงานสวยๆนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 081-682-5330 ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ